กุหลาบดำครับ
ไว้เขาไว้เขาแล้วเราไปมุ่นเนี่ย
บั้งไฟ80 เส้นครับ
สอง สามไป ไปได้เสย <laughs> โอ้ยการจะไปมาจุดเนาะเนี่ยเนาะ
ไปได้เสยนะครับบั้งไฟ80เส้นครับกุหลาบดำครับ
ปล่อยไป อยู่นี่เป็นของกุหลาบดำนะครับ ไปฮอดยอดควันคือดำปื้อๆว่าสั่น สองที่ล่งลายบ่อาจารย์ เดี๋ยวรอการเช็คแป๊บหนึ่งนะครับ สะบัดยอดหลายเทือเลย สะบัดยอดหลายเทือนะครับ เออ มันจบแล้วครับนาย
เฮ้อ มันจบแล้วครับ
หางขาดเด้ออาจารย์เด้อ
หางขาดนะครับผม
หางขาดเด้อท่าน
หางขาดครับ ไปหน่อยหางขาด
ช่วงเวลาที่หางขาดครับกุหลาบดำครับหยุดเวลาทันทีนะครับ
หยุดเวลานะครับ
35 คะแนน
35 คะแนนครับหางขาดครับ
35 คะแนนนะครับหางขาดกุหลาบดำ
ยุตินะครับผมตัดคะแนนกลางอากาศครับเชิญรับประทานขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ